ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถอีกคันหนึ่งครับผมมานำเสนอนะครับผมเป็น Isuzu Cab โฟร์ อ่า สองจุดห้า นะครับผม ปี สี่เจ็ด หรือปี ศูนย์ สี่ นะครับผม เรามาชมรายละเอียดตัวรถกันก่อนนะครับผมครับ ตัวรถได้ เดิมบางนะครับ หน้าหลังเดิมเลยครับ สีสวยครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ เครื่อง สองจุดห้า Direct ดูภาษีกันนิดนึงนะครับผม กุมภาหกเจ็ดเลยครับ ยางพอได้อยู่นะครับผม ดูตัวรถรวมๆกันก่อนนะครับผม สีสวยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ D-Max Cab โฟร์ สี่ประตูอเนกประสงค์ครับ ดูด้านท้ายกันสักนิดนึง มี liner ให้ครบ รถไม่เคยบรรทุกหนักนะครับผมครับ ดูตามแนวตามตะเข็บกันก่อนนะครับ คันนี้ดูแลรักษาดีนะครับผมครับ รถข้าราชการเก่า ครับ ดูแลเป็นอย่างดีเลย สีสวยครับ บางๆเลยตัวรถ ดูหลังคากันนิดนึง เรามาชมภายในห้องโดยสารกันนิดนึงนะครับผมครับ แผงประตูสวยเลยครับผมครับภายในไม่ช้ำเลยนะครับรถคันนี้ครับ ภายในสะอาดนะครับเบาะเรียบร้อยเลยเบาะสะอาดเลยครับผม ครับ ไล่ตามแนวตะเข็บดูก่อนนะครับผม เพจสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ หน้าหลังเดิมข้างเดิมไม่มีชนไม่มีคว่ำรถ ดูแลดีครับคันนี้รถ อ่ะดู คอนโซลกันหน่อย มีเครื่องเสียงให้ครบแอร์ฉ่ำนะครับคันนี้ คอนโซลสวยนะครับ ไม่ช้ำเลยคอนโซล ดูไมล์กันนิดนึงนะครับ คันนี้วิ่งได้สามแสนสามนะครับผมไมล์แท้นะครับผมครับ รถข้าราชการครับผมครับ มาดู อีกด้านท้ายกันนิดนึงนะครับ แผงประตูสวยเลยครับผม ภายในสะอาดครับ เบาะเรียบร้อยเลย เบาะสะอาดมาก ด้าน ดูด้าน หลัง ที่นั่งแป๊บนึง กลับมาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม แม่แรงแม่แรงมีครบนะครับ ด้านในครบเลย แม่ลงแม่แรงประแจมีครบเลยครับ อ่ะดูคอนโซลกันอีกรอบนึง สวยๆครับ ไม่ผิดหวังครับคันนี้ครับ ครับกลับมาชมหน้าห้องเครื่องกันต่อนะครับผมครับ ก่อนอื่นอื่นเลยดูคานครับผม คานเดิมนะครับ เพจ โลโก้อยู่ครบเลย หมุดอาร์คสีดำไม่เคยแกะ ครับ ไล่ตามแนวตามตะเข็บกันก่อนนะครับ ซุ้มเดิมซอกเดิม ภายในห้องเครื่องสะอาดนะครับผมครับ เครื่อง สองพันห้า Direct สองพันห้า Turbo ครับ ดูฝากระโปรงกันสักนิดนึงนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยฝากระโปรงเดิมๆเลยครับ ขออภัยนะครับ กล้องไม่ค่อยจับเท่าไหร่ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันต่อนะครับ เดินเรียบนะครับผม ดูควันดำกันนิดนึงนะครับ D-Max คันนี้ผมขายเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผม ลูกค้าท่านไหนสนใจรายละเอียด สามารถติดต่อผมได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับผมครับ ไฟแนนซ์จัดเต็มฟรีดาวน์เลยนะครับผมครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องกบรถเก่าแพร่นะครับผม เดี๋ยวมีรถคันใหม่ๆมานำเสนอเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ